ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพายผู้ชายน้องเนเปียนะคะ จ้ามื้อนี้ พามาเบิงช้างน้อยเพิ่นนะจ๊ะ มาหาคุณแม่พังหางดีนะคะ พอดีมีโอกาสได้ขับรถผ่านมาทางนี้เนาะ เลยสิพามาเบิงช้างตัวที่เพิ่นออกลูกใหม่นะจ๊ะ เพิ่นหยังซื้อพังหางดีไว้ติแม่เพิ่น
แม่น
ลูกเพิ่นซื้อจังไดก็
มิ่ง
ฮะ
มิ่ง
น้องมิ่ง
แม่นแล้ว
มิ่งหยังมิ่งมงคลบ่
อืม มิ่งมงคล
น้องมิ่งมงคลนะคะเพิ่นนอน ขดตัวย่ออยู่พุ่น แม่เพิ่นห่วงลูกแห้งบ่
บ่
สิลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วโอ้โอ้ลุกได้บ่
บ่หวงดอก
<laughs> แม่เหี่ยวเด้อนั่นลูกสิเขาไปหยังนั่น เหี่ยวอยู่เด้อนั่นเหี่ยวอยู่เด้อนั่น
บ่โกรธมัน
น้องมิ่งลูก มิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ย เพิ่นพากันเฮ็ดไอ้คอกไม้ไผ่ล้อมไว้กันบ่ให้ลูกช้างแล่นออกจากแม่
ลูกช้างเอา
ค่ะมาใหม่ค่ะมาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ตัดไป เพิ่นไปทางใดล่ะโอ้เพิ่นไปหลบอยู่พุ่นสิกินนมบ่นั่น
อืม ยืนใต้ท้อง
ไหนป้าให้ดูหน่อยหนูดูใกล้ๆหน่อย หลบเบิ่งเพิ่นหลบซ่อนเพิ่นซ่อนโตอยู่พุ่น ซ่อนโตอยู่ ใต้ท้องแม่เพิ่น มิ่งเอ้ยอุ้ย หน้าตีหน้าชังมากเลยเนี่ย ไปตาตีก้นแท้ ตีก้นน้อยๆนี่ เพิ่นได้จักมื้อแล้ว
แล้วจักมื้อแล้วบ่
ถึงอาทิตย์ยัง
บ่รู้ว่ะได้อาทิตย์แล้วแหละ
บ่
แม่นแล้ว
มิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ย
หันหน้ามาพี่
โอ้คุณยายเจ้าของเพิ่นอยู่พุ่น
มิ่งขวัญ ขวัญไม่มี
อยู่ใต้ร่มไม้เย็นสำบายเลย
แม่นเย็นดี
พวกนี้เป็นตาฮักเป็นตาซังอีหลีเด้วิหูอยู่แวบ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 อยู่ เบิ่งหนูสิโฟกัสให้เบิ่งใกล้ๆ พุ่นน่ะ
อาทิตย์หนึ่งพอดี
โอ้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  โอ้ ถึก แม่ยกตีนขึ้นถึกปากลูก มิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ย
มานี่มานี่เร็วๆมาแล้วพี่เร็วเร็ว เน่ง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 
แดดบดแล้วพี่น้องจ๋า ก้อนเมฆบังแดดแล้วหันนี่แดดจ้าแห้งจ้ะ
เอาปากกินนมบ่นั่น
นมบ่ได้อยู่หันเด้อลูก อันนั้นบ่แม่นนมเด้อนั่นพุ่นหนูหันไปทางพุ่นแหม <laughs> เพิ่นว่าเป็นนมแม่อยู่ข้างนี่ มดลูกเพิ่นบ่ทันได้เข้าอู่แม่นบ่นั่น มิ่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจับไปจูเขาดิเฮ้ย
<laughs> โอ้หางเพิ่นยาวเนาะ
เฮ้ย หางหลัง
ขาหน้าก็
เฮ้ยมิ่ง
ยาว
มิ่งไอ้มิ่ง
สูงรอแท้เดะนี่
มิ่งไอ้มิ่ง
ใหญ่ขึ้นเนี่ย
อยากกินนมบ่น่ะ
กำลังซาวหานมแล้วจ้ะ ซาวหานมแล้ว เพิ่นซาวหานม ได้ดูดนมแล้ว ได้ดูดนมแล้วเห็นล่ะ เดี๋ยวหนูซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ พูน เอาออกซ้ำ กินได้บ่กินได้บ่ เดี๋ยวพายางอ้อมไปพุ่น ไปหาคุณยาย เจ้าของช้างเพิ่น โอ้ฮ้อน ฮ้อนแดดแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แดดแบบคักเลย คือฝนสิตกนี่ล่ะ โอ้ FC เพิ่นมาหลายมื้อนี้ นี่เพิ่นพากันมาเบิ่งช้าง หาคุณยายก่อน เจ้าของช้างเพิ่น คุณตาก็นั่งอยู่ข้างในพุ่นนี่คุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายเจ้าของช้างเพิ่น <laughs> นั่งเฝ้าลูกน้อย
แต่คนอื่น
<laughs> นั่งเฝ้าลูกน้อย เบิ่ง นอนน่ะไหนยืนกินนมอยู่พุ่นนะ ยายคลอดได้จักมื้อแล้วจ้ะ
ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีออกวันพุธมื้อนี้กับวันพุธได้อาทิตย์
โอ้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ได้1อาทิตย์แล้วจ้ะ
บอกพยาน
กินนมดูบ่
กินนมดูอยู่
เด้
ไปอีกวัน
เพิ่นไปหลบ เพิ่นไปหลบอยู่ใต้ท้องแม่เพิ่น ไปหลบอยู่ท้องแม่เพิ่น อ่าฮะ ตัวน้อยๆยังได้เสียงคักแท้
เออ
เนี่ยตัวน้อยๆนี่เพิ่นฮ้องเสียงบักดังหนึ่ง <laughs>
เล่น TikTok อยู่ใช่ไหม มึงสตอรี่กูแต่ว่าบ่ตอบแชทกูเนาะ
แจงแล้วหนึ่ง
น้องมิ่งครับ อะไรคือบ่ออกจากท้องแม่แน่ลูก ไปหลบแต่อยู่หม้องหันแหม เหมือนหลบภัยเลย อยู่แต่ในใต้ท้องแม่บ่ออกไปไสเลย
ทางกลับบ้านเราเลย ไปถึงไหนทางไม่กลัว อะไรน่านเลย
ตอนนี้เพิ่นก็ได้ครบ1อาทิตย์แล้วจ้ะวันนี้วันพุธ เพิ่นออกวันพุธอาทิตย์ที่แล้ว
ยีราฟยีราฟ
เลี้ยงปลาปิรันย่า
เข้าไปปล่อย เอาไปทั่วอะไร เลี้ยงก็เลี้ยงฆ่าทิ้งด้วยถ้าไม่เลี้ยงอย่าไปปล่อยไปทั่ว นี่ดีเลย
ไปกัน
ถ้าว่าเอาไปปล่อยในระบบนิเวศมันก็
เพิ่นบ่ค่อยออกไปไสเลยนี่อยู่แต่ใต้ท้องแม่เลย
สวัสดีนะครับ คนที่มารับชม
ความสูงจุท้องแม่แล้ว
เนี่ยถ้าไปอีกบ้านหนึ่งก็บ่าย 2พอดี
พ่อเพิ่นก็หล่อคือกันเด้ สีดอ มีโชค สิหล่อคือพ่อเพิ่น
เล็กๆ
ตัวผู้เนาะนี่ เดี๋ยวอ้อมไปเบิ่งข้างพุ่นไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเดิน อ้อมไปดูข้างนู้นจ้ะไปดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นั่นน่ะ อึบอึบ โอ้ยอยู่ทางสวนช้างฮ้อนแรงจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ทาง FC ฮ้อนอยู่ทางพี่บ่ ฝนบ่ตกเลยแดดฮ้อนแรง เขาหว่านไว้ก็ตายเบิดล่ะ เออเพิ่นคุมสิกินนมกับแม่เพิ่น ไปไสล่ะ หาหม้องกินนมอยู่พุ่น แนมเห็นนมแม่บ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ยได้ยินเสียงดูดนมบ่เสียงจูบจูบอยู่ <laughs> คือจั่งเด็กน้อยดูดขวดนมนี่แหม พุ่นน่ะ บ่ค่อยเห็นปานใดขาแม่เพิ่นบังไว้ เดี๋ยวหนูลอดไปเบิ่งหม้องหั้นก่อน น่ะ จูบนมแม่แล้ว เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เสียงดูดนมมันจูดจูดอยู่
ก็ไปดูไปชมด้วย ไม่ตัว
หวานบ่น้องมิ้ง
อยากบาย
ชื่นใจบ่ได้กินนมแม่ล่ะ
ดาวดาวเด็ก อยากลูกง่าย สำคัญเลย แทบ
น่ะ หมุนหานมแม่ <laughs> ถ้ายืนกินไปแต่ปวดขาเถอะลูก จ้าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาเยี่ยมเพิ่นใหม่อยู่จ้ะ ก็ขอฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ